สติมะโตสทาพัทธัง คนมีสติมีความเจริญทุกเมื่อนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระองค์แสนเชียงแตง ที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร วัดหงส์ตั้งอยู่ที่ถนนวังเดิม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร วัดหงส์สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันวัดหงส์มีพระธรรมวชิระเมธี มีชัยวีระปัญโย ปริยัติธรรม 9 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส สติมาสุขเมทติ คนมีสติย่อมได้รับความสุขนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอู่ทอง มีขนาดหน้าตักกว้าง 2 เมตร 60 เซน มีความสูง 3 เมตร 50 เซน ส่วนด้านหน้าของพระประธานคือหลวงพ่อองค์แสนเชียงแตง เป็นพระพุทธรูปสำริดเนื้อนวโลหะ ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบศิลปะล้านช้าง อัญเชิญมาจากเมืองเชียงแตง เดิมเมืองเชียงแตงขึ้นกับนครจำปาสัก สปป.ลาว แต่ปัจจุบันเมืองเชียงแตงอยู่ในประเทศกัมพูชา อัญเชิญมาเมื่อปีพ.ศ. 2401 ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีอายุกว่า 400 ปีนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธรูปทองคำภายในพระวิหารวัดหงส์รัตนาราม เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง 1 เมตร 60 เซน มีความสูง 1 เมตร 83 เซน สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1966 ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อสุข ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารวัดหงส์ ด้านหลังของพระอุโบสถนะฮะ นี่นะ หลวงพ่อสุข หรือพระพุทธรูปทองคำของวัดหงส์ รัตนาราม ราชวรวิหาร ส่วนด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำพระพุทธมนต์ นี่นะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างใน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทุกโขพาเลหิสังคโม ซึ่งแปลความหมายว่าสมาคมกับคนพาล นำทุกข์มาให้นะครับ อันนี้เป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ